หมอซิลเวียสวยออร่าพุ่งคว้ามงกุฎนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี 2566 ผ่านพ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับการจัดการประกวดรอบตัดสินนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี 2566 นำโดยคุณสินีนาฏเองตระกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารกองประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม โดยปีนี้มาในคอนเซปต์ Sustainable Beauty เรียกได้ว่าสาวงามผู้เข้าประกวดทั้ง 30 คน เริ่มต้นเปิดเวทีด้วยชุดย้อนยุคค่ะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของเวทีการประกวด นอกจากนี้สาวงามที่ผ่านเข้ารอบยังได้อวดหุ่นสวยในชุดว่ายน้ำค่ะ รวมถึงชุดในธีมเสน่ห์ผ้าไทยค่ะ และชุดราตรีที่สวยสง่าค่ะ งานนี้ทำเอาเหล่าคณะกรรมการหนักใจกันอยู่ไม่น้อยค่ะ โดยสาวงามที่สวยโดดเด่นเข้าตาคณะกรรมการคือสาวงามหมายเลข 14 ดีกรีคุณหมอค่ะ แพทย์หญิงศิรดาโลบูโยอายุ 24 ปีจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคว้าตำแหน่งนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี 2566 ไปครอบครองค่ะ พร้อมมงกุฎเพชรและสายสะพายค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับเงินสดมูลค่า 500,000 บาท และรางวัลอื่นๆ อีกมากมายค่ะ รายการคุยข่าวบันเทิงต้องขอแสดงความยินดีกับสาวงามที่ได้รับตำแหน่งในครั้งนี้ด้วยค่ะ เราไปฟังความรู้สึกของสาวงามผู้เข้าประกวดที่ได้รับตำแหน่งในครั้งนี้กันเลยค่ะ
ค่ะก็วันนี้ซินเวียก็ดีใจมากๆนะคะเพราะว่า ตำแหน่งนางสาวถิ่นไทยงามก็เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติแล้วก็ซินเวียก็ตั้งใจมากๆตั้งใจมาหลายปีแล้วค่ะแล้วก็เวทีนี้ก็ดีใจมากๆค่ะซินเวียก็หวังว่ากรรมการจะชอบในความเป็นตัวของตัวเองของซินเวียค่ะแล้วก็ซินเวียก็มีความตั้งใจจริงๆที่จะได้ตำแหน่งนี้มาเพื่อพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะใช่ค่ะคือซินเวียเป็นนางงามเดินสายค่ะจริงๆซินเวียเดินสายตั้งแต่อายุ 18เนี่ยค่ะตอนนี้ซินเวียอายุ 24 ค่ะก็คือรู้จักเวทีนี้ตั้งแต่เดินสายแรกๆเลยแล้วก็ด้วยความที่ซินเวียเรียนหมอค่ะซินเวียก็หาเวลาลงมาตลอดเลยค่ะแล้วก็ปีนี้เรียนจบแล้วแล้วก็มีเวลามาลงได้พอดีก็เลยมาลงปีนี้ค่ะค่ะก็คือซินเวียกับแบมก็รู้สึกว่าวันนี้เราก็ตั้งใจมากๆทั้งคู่แล้วก็ทำได้ดีมากๆทั้งคู่ค่ะแล้วก็ซินเวียคิดว่าไม่ว่าจะเป็นซินเวียหรือแบมก็สมมงทั้งคู่ค่ะ
นั่นแหละ ตอนจับมือก็พูดกันว่าเก่งเก่งกันมากเลยทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครได้ก็คือดีใจทั้งคู่จริงๆค่ะ เพราะว่าทุกคนก็พร้อมที่จะทำงานให้กับกองประกวดอยู่แล้วเงี้ยค่ะ สำหรับแบมแบมรู้สึกไม่เสียดายอะไรเลยค่ะแบมทำเต็มที่มากๆวันนี้แบมทุ่มเทกับทุกๆรอบเลย
ก็วันนี้ก็ทำเต็มที่เหมือนกันค่ะ แล้วก็รู้สึกสนุกมากๆ ได้มาเจอเพื่อนๆในกองค่ะ happy มากๆเลยค่ะ ก็หลักๆแล้วก็อยากทำงานกับกองต่อไปค่ะ แล้วในเรื่องของ plan ว่าจะลงอะไรต่อก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้อยู่ใน top 5ค่ะ แล้วก็ยินดีกับพี่ซิลเวียด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีกับทุกตำแหน่งด้วย ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามนางสาวถิ่นไทยงามด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ของนางนะคะ กับเวทีนางสาวถิ่นไทยงามค่ะ นางเคยมาเวทีนี้เมื่อ3ปีที่แล้วนะคะ ก็ วันนี้กลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนางสาวถิ่นไทยงามปีนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงปีนี้ขอทำงานร่วมกับองค์กรก่อนนะคะ ส่วนอนาคตก็ให้ทุกคนติดตามกันอีกครั้งค่ะ
ค่ะก็หลังจากนี้นะคะก็น่าจะมีภารกิจของกองประกวดค่ะอาจจะมีกิจกรรมช่วยสังคมต่างๆค่ะรวมถึงว่าซินเวียจะไปต่อเวทีใหญ่ไหมหรือว่าไปเวทีไหนคงต้องติดตามรอกันดูกันอีกทีค่ะค่ะก็ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะคะของเพจนางสาวถิ่นไทยงามค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะซินเวียดีใจมากๆที่มีคนเชียร์นะคะค่ะซินเวียก็ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนเลยค่ะแล้วก็ขอให้ติดตามซินเวียต่อไปนะคะ